ปลูกผักแว่นบ่ยาก เอาวางวางเดี๋ยวมันก็ติดเองนะ นี่เป็นเห็ดนะเจ้าเห็ดร่วมๆนะจะเก็บไว้ เห็ดหมอนเปิ่นเอามานึ่งเรียบร้อยแล้วเจ้าเดี๋ยวเปิ่นจะเอาไปขายในหมู่บ้าน เดี๋ยวแป้งน้ำพริกคาไปกะ
น้ำพริกข่า ขายน้ำพริกข่าก็ตำพริกแป๊บนึง
จับเนาะ
เออลองก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าได้หนึ่งเฮ็ดแล้วก็น้ำพริกคาพร้อมบ่ต้องอย่างสักอย่างแล้ว
โอ้ห่อละยี่สิบบาท
ขายของทุกวันนะยายมอนเนาะ หาตังค์ทั้งวันเลย
จะได้
กระแตงเจ้า นี่ แตงกวา
แดง อ่ะเอาไปโยงไปตั้งลายมือแม่เลยปะ
อันนี้เป็น พริกแต่
อืมอ่ะ
อันนี้พริกถุงแต่ได้ไหม
เนี่ยนะ สิบบาทนะยานะแม่นะ ยาทำของกันนะ
เม็ดร่วมๆนะเจ้า
ดูก็
แตงแตงกวานะเจ้าวันนี้ได้อีกสามถุง เดี๋ยวน้ำพริกคานี่จะได้แพ็คมันหน่อยไหมเนาะ แล้วก็ผักนึ่งเจ้า
เอาหนึ่งได้ใส่ไป อืม
เรียบร้อยเจ้าเห็ดนึ่ง
ยี่สิบบาท
นี่ กับน้ำพริกข่าเจ้าหมดเนี่ยยี่สิบบาท
อันนี้อันนี้เขาจะไปขาย ยังที่ เฮ็ดหนึ่งสุกแล้วแล้วก็ตำพริกคาเรียบร้อยละถุงละสามบาท
เออ
เอาเลยอันนี้เฮ็ดดานนี่หนึ่งเฮ็ดดาน เออเนาะ พริกกันนะพริกกับสิบบาท
พริกก็มีแล้ว
เขานอนงานคนเขาก็เล่นอ้าวมาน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 
ไปตอนนี้ตามยายมอนนะเจ้าไปขายของในหมู่บ้านกันนะเจ้า ทั้งหนึ่งถุงได้แต่ก็แม่
ตำพริกคาเรียบร้อย
ถุงละสิบบาทเห็นยายมอนเอาก็มากอกใส่ตัวนะเจ้า
เนี่ย นี่ตำพริกตัวแห้งเนี่ย แล้วตั้งงาน แล้วก็กลางเฮ็ดดาน ห่อละเก้าบาท นี่เนี่ยห่อสามบาทนะ
ลองจิ้มพอล่ะ
ห่อสามบาท
อุ้ย
เออซื้อเลย
อุ้ยเอามามา
เอาที่ห่อ
เหมือนกันหมดห่อเดียว
เออ
นี่ก็ไม่ให้ดานอีกนะ
มีแล้วนี่นะเออมีไอ้เฮ็ดดานมีไอ้
เออ
นี่มีไอ้ โอ้ไปร้อยหมอ นี่กันนะตั้งซ้อนนี่
ที่ถุงสักอะ
เออใส่ถุงเหียเนอะนะเอาไปซื้อแต่นอก เออ
ยายมอนเป็นบ่ใส่ถุง
ตั้งถุงใส่
ที่ร้านขายใส่ถุงยางนะนี่ก็
รถมา
มันพูดไอ้คน
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะเจ้า
ห้าสิบกันนั่น
น้าหมายไปไหนมาหาหน้าหันตาหลายวันละ
หกสิบ
แกไประยอง แกไปเฝ้าผัวแก
อ้าวผัวเป็นยัง
ได้ยินข่าวว่า ตกกระได
อ๋อแม่ระวังรถ
บ่เป็นนัก
เนาะดูแต่ตกกันได
เด้อ
อืม
สอง
เดี๋ยวได้นักทางเหรียญนะ
ก็ว่ามาหาหน้าหันตา
ห้า นั่นมาซื้อหางไหวนั่น
หวยนั่นหนู
ของเก้าบาท
นี่ถ้ามันตัวหัว
เออมันขายเก้าบาท
โอ้ยได้ปลา
อืมป้าจะไปขายเนี่ย
ปลา ปลาก็
อืมชื่อก็
ตัวจะได้นะ
อันอันนี้กิโลร้อยซาวละนี่น่ะ
ขายขาย โล โลร้อยสาวปลาเถอะ
โอ้ยหาตังมาสาธุมึง หมอนพอป้าได้กำกีนป้าก็ อันนี้ตัวโอ้ยแม่ลูกแม่ลูก้ลูกพ่อลูก
โอ
เดี๋ยวเลยแค่
พัดลูกตู้
ปลา
เออกิโลละซาว
มีปูตัวนะเจ้า
โอ้โห
สูบเอากะเจ้า
เจ้าสู้อันนี้เขาจะไปขายกุ้มกับน้ำมันเขา
อ๋อกิโลละซาว
นี่แบ่งกันแล้ว อืม
พอได้ไม่ใช่มอนอยากกินก้อยนะ
เออเนี่ย
นี่แล้วตัวน้อยนี่เหรอ
อันอันตัวน้อยนั่นโลหกสิบ
เออ
แล้วตัวใหญ่ก็ราคาต่อกันนะอันนี้ปลาเขาปั่นกันอืม
มีตัวน้อยก็โลหกสิบ เขาบอกได้เมียบ้านแต่เขายังขายของอยู่ เขายังขายของยังยังอยู่
ฮะ เปิดป้าเปิดเอาแต่เด้อเฮ็ดน่ะเออเปิดแบบ
อืม
เออ
นึกว่าเป็นเฮ็ดแดงนั่นเนี่ยนะมักเฮ็ดแดงเออล้ำ
อ๋อเฮ็ดแบบติเกยนั่น รอรอฤดูก่อนเจ้า
อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดแดงมันนั่นนะแต่ว่าเขา
อืมอืม
แล้วนี่เป็น
มันเป็นเฮ็ดอืมล้ำ
มานึ่งใส่ตู้ไว้
เฮ็ดเครื่องเจ้า
จะนึ่งที่มิน
เออเฮ็ดศูนย์กันหมดแน่นี่เนี่ยบัก
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะเจ้า
เอาอยากอ่ะ
เอาไอ้กา
นี่เพิ่มมาแปลงได้ไม่รับสั่งเออนั่นน่ะห่อเช้าบาท
เนี่ย เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เป็นเฮ็ดรวมเจ้าเฮ็ดเครื่องเจ้า
สปะ อันนี้เป็นเฮ็ดดานเนอะตำพริกได้เลยนี่นะอันนี้ชุดนี้เป็นเฮ็ดดานมั้ง ตำพริกได้ใส่เอาเฮ็ดดาน เช้าบาทเออน่ะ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 
ชิมก่อนก็ได้เจ้า
นั่นเนาะ
ชิมสักหน่อยเจ้า
มันจะเป็นเฮ็ดเขามักไว้มักตู้ไว้ กับมาหลายอันนะป้ามาจะหลาย เอาเฮ็ดก่อน
มีเออกล้วยดิบกล้วยดิบมี
ถามเรื่องพอละ
มี
ถามเรื่องนี้กะจอดเที่ยงถามจ้ะ
มันดีเนาะ
เอาก่อนเฮ็ดดินหนึ่งเอาก่อนเฮ็ดหนึ่ง
ประมาณเอาอันนี่
เออเอาเลยละเอาเลยถ้าตัวจะเอาหลายก็ต้องกระลดถ้าตัวเอา เพิ่มแรงสบายมากอะตัวนะกินจ้า กินไปเลย เขาเอาเนี่ยแล้วก็ใส่ตู้ไว้มากก็แล้วเขาก็มาอุ่น
มาผมนี่แม่มีก็
เออมัน ก่อนเนี่ยหน้าอันนี้คนเขาเขาจะถามเนี่ยเอามาเนี่ยอะไรเขาเขา
ไปนะไปก็ที่เขาแม่
เขานั่นน่ะ
เจ้าไปต่ำเจ้าไปต่ำ
เจ้า เจ้าละเอาเจ้าเดียว
ไปอ่อน
ขอบคุณเจ้า
พอร้อยพอละ
พอเฮ็ดหนึ่งก็เจ้าเว้ย
ป้าจะแลก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ป้าจะแลก
ไอ้อย่างนั้นนี่
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดหนึ่ง
ล้ำน่ะอุ้ยว่าล้ำน่ะเศร้าบาทมีเฮ็ดมีน้ำพริกเรียบร้อย
อันนี้ อันนี้อันนี้หนึ่งเลย
หนึ่งกินได้เลย
หนึ่ง พร้อมกินเจ้าน้ำพริกขาพร้อม
แต่
กินแล้ว
อันนี้เป็นเฮ็ดดาน
อ่ะลองจิ้มพอละป่ะ
อันนี้เป็นเฮ็ดดานตำน้ำพริก
เออ
จิ้มบอกนั่นท้อนผ่านนั้นเขากินไปละ
อ่ะแม่แกะจิ้ม
มันมันมันสุกแล้วไอ้น้อง
สุกแล้วแม่อุ้ย
สุกแล้ว
เออหนึ่ง
ละอ่อนก็
ตาบาทบ่
เศร้าบาทอ่ะเขาเขาว่าสามสิบน่ะ
เอาก่อนจะเอา
อ่ะลองชิมพอก่อนอ่ะชิม
หาบอกป้ามแล้ว
นี่เนาะ
ไปเก็บปันไดมาเฮ็ดดอยอ๋อ
แฮะละอ่อนไปซอกแฮะอุ้ย
เฮ็ดหนึ่งปลาเลย
อืมจีอะแฮะ หนึ่งมักเรียบร้อยเอาก่อเออกินได้
นี่นะ
อ่ะลองชิม
เลย
สามบาท
พอป่ะ
เศร้าบาทอ่ะอุ้ย
เออเอาเอาเอากะ
กล้วยกล้วยมี
เอาจะได้ก็เอาอุ้ย
ไหนนะ
หาป้าเหมาะ
ก่อนทิ้งขายกล้วยขายอย่างกะ
อ่ะอุ้ยเอากี่ห่อ ห่อเดียวกะ
โอเดียวนะ
ชุกน้ำนี่ก้า
เอาห่อเดียวเอา
เดียว
น้าพรก็เอาห่อหนึ่งเอาอุ้ยเอาเรียกเอาจะเอาห่อใด อัน อันนี้จะเป็นเฮ็ดดานเนอะเฮ็ดดานใช้น้ำพริกอุ้ยจะเอาเฮ็ดหนึ่งนี่รวมนี่กะ
เนี่ย
อืมเอาเลย เออน่ะได้ใบเช้า
อ่ะพูดเลยเจ้าขอบคุณเจ้า
ก็ได้อุ้ยก็ได้ใบร้อยแหลกใบเช้าหลายๆใบมีก็
แต่เอา
มีก็ปอร้อยก็
มันเลยมีแหละ
เจ้าไข่แหลกเจ้าขอบคุณเนอะ
ทางนั้น
เจ้าอันนั้นอันนั้นแม่ไหนนั่นนี่เพื่อเป็นเฮ็ดดาน
ขายกล้วยแต่กะ
อันนี้น่าจะไม่ใช่หมู
อ๋อ
มามามา กูรับสั่งจองอันนี้ นั่นน่ะเออเช้าบาทน้ำมันนึ่งแล้วก็เอาใส่ตู้มักไว้แล้วก็เขาก็มาอุ่น ตับตัวตัวจะเอาเฮ็ดดานคะจะเอาเฮ็ดดานตำพริกคะเขาว่าจะเอาเป็นจะได้
ถ่ายคลิปนะ
นี่เฮ็ดดานจีน่ะตัวมันก็ปั้นตู้อะไรแต่น้ำพริกเอาเฮ็ดดานนะมันกินนะ
เอาเฮ็ดนึ่งไปเลยเออตัวเรียกมันเหรอ
เอาแบบเฮ็ดเอาเฮ็ด
เอาเฮ็ดดานก็เอาสองห่อกันเอาสองห่อเลย
ก่อนนี้ เฮ็ดดานไฟ <laughs>
เอาเอาสอง ห่อเลยเอา
เอาตังค์เนี่ยมาซื้อแล้วเหลือ
ที่ดันแล้วตัวจะไปจะได้ต่ำนี่
เอาเอาเฮ็ดดานตำพริก
จะเอาเฮ็ดดานก็เฮ็ด
ซุกละกะ
มาซุกแล้ว
เครื่อง
ทุกแล้วกินได้เลย
เดี๋ยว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 ก็เฮ็ดดานก่อน
แม่บอกไหนตัวเฮ็ดดานก็เฮ็ดเครื่อง
เออนี่เฮ็ดดานนี่เฮ็ดดาน อ่าสองอันเด้อเฮ้ยเอาย่างก็นะ
กี่บาท มันใส่แล้วมันใส่ถุงแล้วใส่ถุง
บ่ใส่หน้าข้างนอก เออนี่ อันนี้เป็นนี่แม่นะการนี่เขาเอาแม่
กินได้เลยเนาะ
แม่ กินได้เลยค่ะก็กินได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่พอดูจะแม่ละนี่เดี๋ยวเวลาบางคนเขาเต้เนี่ย
กินได้เลย <laughs> ยายมอนหลง
เวลา บางคนเขาเต้แต่กี้เขามัดมือเนี่ย
ที่การจะ
เออแม่ละแม่ละ
เสื้อกินตาโอ้ง่ายดีกะคนน้อย
นี่เฮ็ดดาน ถุงละสองบาทก็ขโมยสั่งไป
อันนี้ร้ายนะ
แล้วมันได้กินแหละเขาเนาะ
แม่เอาไปลอยมาหมดละ
ไม่ร้อยเลยกะ
ขอบคุณนะ
โลแล้วเขากินอย่าง
ไปก่อนมีก่อนไปเช้า
เรียนเรียนไหมคะ
มีสาวเดียว
เดี๋ยวน้อยนะขายหกสิบ
ยัง
เปิ้นเปิ้นจะจ่ายให้ตัวจะได้สามสิบ
ไปหมดค่ะนะ มันได้ซี่ได้ละ
ป้าเนี่ยนี่ทำกันนะบอกไปดิ้นกัน
เออนะขี้เปยขี้อะไรละ เออเอาไปน้ำพริกเออเอาไปน้ำพริกนะ
นั่นถ้าคนขายอย่างกัน
อันนี้อันนี้เฮ็ดดานอันนั้นเป็นเฮ็ดอันนั้นเออนั่นเกาจานนะนั่นเกาจานนะเอาตำพริกอันอืมเฮ็ดเครื่องลูกคิ้วหายมีหลักฐานแล้ว
สุนเจียเลยบ้านนอนนอน สุนเจียเลยบ้าน
อ้าวขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะเอามาฮื้อเนอะแตงเนอะแต่วันผูกไข่จะมาได้จะแหละเพราะว่ามันเก็บวันนี้ ถ้ามีจะเอามาฮื้อ
เงียดหมอนนะเจ้า
ยังพริกนี่หลง มาแต่งก็เสมอ
อ๋อเป็นแรกไอ้นี่ข้ามที่
เอาเลยจ้ะ
แล้วก็ล้ำมาไปจิไปปูเองเนอะ แล้วแต่เถอะ
ขอบคุณนะเจ้า
บ้านกูรักไปหากูรัก
อ๋อ จะไปให้ครูรัดแต่
จะไปบ้านหรือจะไปตรง
อันเดี๋ยวแพงจะไปตรงก่อนอันเดี๋ยวเขาก็ไปป้ากันที่ตรงเนอะ ให้มอนแย่เจ้าเอาเอาของไปส่งลูกกะเนาะที่เป็นสั่งไว้เจ้าเดี๋ยวแพงจะไปธุระอีกทางหนึ่ง